สวัสดีค่ะ วันนี้พูนทรัพย์มาตอบคำถามนะคะ งานพลอยของงานพูนทรัพย์คืองานพลอยอะไรนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่างานของเรานะคะเป็นพลอยสังเคราะห์นะคะ เป็นพลอยสังเคราะห์งานพลอยสังเคราะห์คืออะไรนะคะ ลูกค้าหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ค่ะ คิดว่างานพลอยสังเคราะห์คือกระจกไหมพลาสติกไหมนะคะ จริงๆงานพลอยสังเคราะห์ค่ะ เป็นงานที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แต่จำลองการตกผลึกแร่พลอยค่ะ เลียนแบบธรรมชาติ วันนี้ต้องบอกเลยข้อแรกพลอยหายากขึ้นทุกวันค่ะนะคะ ข้อ 2 การที่เราเจียระไนพลอยหรือขุดพลอยจากธรรมชาติค่ะ แน่นอนทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำลายธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการขุดเจาะเอยแล้วก็แร่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติค่ะ ที่โดนมนุษย์เข้าไปรบกวนหรือทำลายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะพูนทรัพย์อยากคงเอกลักษณ์เครื่องประดับไทยโดยที่ยังรักษา ความเป็นไทยได้อยู่ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เราเลือกใช้งานพลอยที่เป็นงานพลอยสังเคราะห์นะคะ โดยที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นแล้ว แต่ยังให้ความสวยให้เนื้อที่เหมือนกับงานพลอยธรรมชาติเลยที่สำคัญราคาย่อมเยากว่ามากนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่างานของเราค่ะ นอกจากตัวเรือนที่ขึ้นงานคุณภาพมากๆนะคะ นี่กล้าให้ดูทุกจุดจริงๆ งานของเราต้องมีน้ำหนักนะไม่เบานะคะ ตัวเรือนทำขึ้นเรือนแน่นหนาของเราใช้เป็นเรือนทองเหลืองนะคะ ชุบด้วยงานทองแท้เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเทียบสีกับใส่รวมกับงานทองที่เรามีได้เลยนะคะ รับประกันความสวยและงานพลอยทุกเม็ดค่ะ เจียผ่านการเจียระไนเราคัดมาอย่างดีนะคะ บอกว่าเป็นงานสังเคราะห์ก็ต้องมีเกรดนะคะ มีงานคัดเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วเขาคือการตกผลึกโดยทำตกผลึกขึ้นมาเลียนแบบธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละล็อตแต่ละเม็ดค่ะ เขามีสีที่ไม่มีความเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานพลอยของพูนทรัพย์ค่ะ ทุกอันค่ะ ถ้าลูกค้าได้มาเห็นงานจริงต้องบอกว่าไม่เหมือนงานทั่วไปแน่นอนนะคะ ทั่วไปลูกค้าอาจจะเคยเห็นแบบเหมือนกระจกไหมพลาสติกไหมเป็นงานอะไรนะคะ ของเราเป็นงานพลอยที่เป็นงานพลอยสังเคราะห์จริงๆนะคะ ต้องบอกว่าใครที่ชอบงานพลอยหรือว่า หลงเสน่ห์งานพลอยไทยค่ะ ลองแนะนำเครื่องประดับของพูนทรัพย์ดูนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยากว่าเยอะนะคะ ชุดนี้ถ้าเราทำเป็นขึ้นเป็นทองจริง แล้วก็เป็นพลอยแท้เลยเนี่ย มูลค่าขึ้นไปสูงมากๆ แต่วันนี้พูนทรัพย์ยังอยากให้ทุกท่านนะคะ อยากให้แม่ๆทุกคน ลูกค้าทุกคนยังได้ใส่เครื่องประดับงานไทยของเราค่ะ แล้วก็ร่วมกันเอกลักษณ์นะคะ แล้วสวยด้วยแหละ เอาจริงๆ อย่างเค้กเองก็ยังหลงเสน่ห์งานไทยของเราเลย งานเครื่องประดับไทย ต้องบอกว่าดีไซน์ของเราค่ะ ไม่เหมือนชาติใดในโลกนะคะ ไม่มีประเทศไหนที่ทำเครื่องประดับออกมาได้สวยละเอียดปราณีตเท่ากับงานเครื่องประดับไทยอีกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบงานพลอยค่ะ ลองรับของพูนทรัพย์ไปดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ แล้วเรามาพร้อมใบรับประกัน ด้วยดูแลหลังการขายกันให้ตลอดอายุการใช้งานค่ะ วันนี้ลูกค้าที่ได้สัมผัสงานจริงของพูนทรัพย์ค่ะ ต้องบอกว่าจะติดใจแน่นอน แล้วก็เรารับประกันความสวยคุณภาพแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วก็ถ้ารักเครื่องประดับไทย รักดีไซน์เครื่องประดับไทยงานสุโขทัยของเราค่ะ ลองใช้เครื่องประดับของพูนทรัพย์ดูนะคะ สวัสดีค่ะ